สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
อันนั้นเป็นลายนิ้วมือแล้ว
YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับวันอาทิตย์ ที่ 10 ตุลาคม 2564 นะครับ อยู่ที่ร้าน คอมเซเว่นนะครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ อยากจะให้ดูว่านี่อยู่ในช่วงโควิดนะครับ แต่ว่า สินค้า อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีอย่าง Apple เนี่ยโอ้โหคนซื้อกันกระหน่ำเลยฮะบรรยากาศนะครับ คนเยอะมาก เพราะว่าสาเหตุของ iPhone 13 นะครับ iPhone 13 คนจะ เยอะมากนะครับ เยอะมากแล้วก็นี่เป็นกระแส ของประเทศไทยที่ iPhone 13 เข้ามาขายนะครับ นี่เป็นเครื่อง iMac ฮะ iMac มีคนซื้อข้าวซื้อของกันนะครับ บัตรเครดิต